ชานชาลาสองครับขบวนสามหนึ่งสี่หกนาฬิกาสามสิบหกนาที มาจากชุมทางบ้านภาชีครับ ตอนนี้เข้ามาแล้ว จอดชานชาลาสอง ได้รถจาก Alstom สี่สองศูนย์หกครับ ขบวนเช้าจากชุมทางบ้านภาชี เข้าจอดที่สถานีชุมทางบางซื่อ
โปรดทราบที่นี่สถานีชุมทางบางซื่อที่นี่สถานีชุมทางบางซื่อท่านผู้โดยสารจะลงสถานีชุมทางบางซื่อถูกต้องทุกตัวเลยครับ จอดเทียบในชานชาลาที่สองกับขบวนรถ
มีคนลงเยอะอยู่นะฮะ
ขบวนที่สามหนึ่งสี่จากสถานีต้นทางชุมทางบ้านภาชีปลายทางกรุงเทพ
คนขึ้นก็ไม่เยอะเท่าไหร่
ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีชุมทางบางซื่อไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีสามเสนเป็นสถานีต่อไปครับ
สถานีต่อไปสามเสน รถออกแล้วนะครับ ธงเขียวโบก ขบวนสามหนึ่งสี่ขบวนเช้าที่บางซื่อ